ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับฆาตกรยอดฮิตที่สุดในตอนนี้เนาะนั่นคือ The Wraith ของเรานั่นเอง คือคุณจะเจอผีตัวนี้แบบเกลื่อนกลาดตามแหล่งสูงแบบเห็นได้ทั่วไปเลยก็ว่าได้อะโอเค ส่วน perk ที่ผมจะเอามาเล่นในคลิปนี้เนี่ยเป็น perk ทรมานเครื่องปั่นไฟแบบขั้นสุดเนาะแต่มันจะทำได้จริงกันเลยยุคนี้เซอร์ปั่นไฟสุดซิบหายโดย perk แรกเนี่ยเป็น perk การกดขี่เนาะความสามารถของมันก็เมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟอะแล้วถ้ามีเครื่องอื่นปั่นอยู่อะจะมี skill check แบบโคตรยากเด้งให้เซอร์กดสูงสุดได้สามเครื่องเนาะคือใครที่ไปเพลินๆอยู่อะแล้วเจอ skill check นั้นไปคือแบบคือเวอร์แน่นอนอะอีกอันนึงเป็นป๊อปเพลงกล่อมเด็กเนาะเมื่อเราแขวนเซอร์แล้วป๊อปจะทำงานแล้วมีเวลาสิบห้าวิเพื่อหาเครื่องกระทืบเพื่อลดชาร์จ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ perk ต่อไปก็ไฟกระชากของเดโมเนาะความสามารถของมันก็ง่ายๆอะเมื่อเราฟาดเซอร์แบบลงไปนอนได้อะเครื่องปั่นไฟที่ปั่นอยู่หรือปั่นทิ้งไว้ในระยะสามสิบสองเมตรจะระเบิดแล้วก็ลดชาร์จไป แปดเปอร์เซ็นต์เนาะ perk นี้มี cooldown สี่สิบวินาทีอะแล้วถ้าเป็นเครื่องที่ปั่นทิ้งไว้อะพอระเบิดแล้วชาร์จจะหายไปเรื่อยเหมือนเรากระทืบไปเลยนะซึ่งมันแจ่มแมวมากคือสำหรับ killer สายวิ่งไล่มันๆอะ perk สุดท้ายก็ชาร์จเกินขีดของด็อกเตอร์เนาะความสามารถของมันก็เมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟอะจะกี่เครื่องก็ได้เนาะแล้วถ้ามีเซอร์แค่มาสะกิดเครื่องอะจะมี skill check ที่โคตรยากโผล่มา แล้วถ้ากดไม่โดนก็ตามนั้นฮะบึ้มหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go ดู ฮิ ในฐานกุหลาบเป็นจืดจางโอ้โหซูมไม่ตูดเลททำไมวะเนี่ย คือแบบ damn boy มากเลย <laughs> ไปไหนละ อย่างนี้นี่ไงรอยเท้าแบบเกิดมาก็เจอคนเลย คือเล่น The Wraith มันดีตรงที่แบบเราวิ่งหาคนได้โดยที่แบบ เซอร์ไม่รู้ตัวว่าเราอยู่ใกล้แล้วอย่างเงี้ยโคตรสุดไอ้อันนี้ ยืนให้ไล่หรือว่าไงเนี่ยอยู่ดีก็ยืนนิ่งใช่ เฮ้ยข้างหน้าเป็น หน้าต่างหรือไม้ ไม้ เฮ้ยคนแรกได้ไวอะหมา เราก็จะมาแบบปฏิบัติการ ทรมานเซอร์ในการที่เซตปั่นไฟยากสุดใน ประวัติศาสตร์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ คือก็ไม่รู้มันจะเลอะเทอะแค่ไหนอะก็ลองเล่นลองฝึกดูก่อน เจเพื่อน เล็กไหมเรือใหญ่ไม่มีคนไปนะ ยังเงียบอยู่เลยอะคนนี้ปะเนี่ย โอ้โหไม่มีใครปั่นไฟเลย ถามจริงเพื่อน คือแบบเงียบกริบอะ โอเคมาข้างนี้ก็ได้มา มาเพื่อนกระทืบก่อนเลยแล้วกัน เจ๊ข้างในระเบิดไหม ไม่มีเลยเดี๋ยวดูฮะถ้าแนนซี่มาแตะไฟมันจะระเบิดนะถ้าเขาไม่เซียนพอ ยังไงเห็นปะระเบิด <laughs> มาเพื่อนหน้าต่างไหม โอเค เล่น Wraith พยายามแบบเดาทางเซอร์ได้นะว่าเขาโดดฝั่งไหนอะ เพราะว่าเวลาตอนเราพุ่งอะเราพุ่งไกลมากเลยแหละเราได้เปรียบเรื่องนี้นะ หน้าต่างปะไม่ว่ะ น่ามีไม่มีไม้ด้วย หวานแมวเลย เอ๊ะไม่ลมละมาเพื่อน จิกยักหน่อยแต่ยากไหมเพื่อนแต่ยาก ไม่มีเอาอะไรไปมีล่ะเอ้ยบ้าคนนั้นระเบิดอีกรอบหนึ่งอะ มันเป็น perk อ่า ทางซ้ายผมอะเขาจะเสียแบบไปไม่รู้ไม่หกก็แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่มันเยอะนะหกหรือแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย นี่คนนั้นเสร็จแล้วไวมาก <laughs> คนแรกมันเสร็จเนาะก็โอเคอยู่ฮะ โอเคมามีขึ้นเรือใหญ่เลย ไล่แนนซีมั่งดีกว่า คือแบบเขาเหมือนจะเซียนมากกันนะคนเนี้ยลองดูกัน ทันปะ ซ้ายขวาอีโดนฟาดหลังไปกัน โดนหน้าต่างเลยวะ เซียนคนนี้มันรู้จุดจู๊คนนี้ อีออกเลย จะวิ่งออกเรืออย่างเงี้ย มีวนแล้วอ่ะ อีเขาเล่นเป็นเนี่ยคือเขามาแบบมาวนจุดที่ ไฟประเสร็จแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยเด็กมันเส้นดี โอเค โอ้โหเหลือสามเครื่องละเหลือเถอะแล้วเปิกเนี่ย ไอ้คนนี้เซียนจัดวิ่งยาวๆเลย ข้างหน้ามาอยู่อะ ทันปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหวนว่ะเด็กมันเซียน เอ๊ะไม่ยอมล้มไม้อ่ะ ไอ้ยลูกไม้ไปก่อนอะมาไปเช็คหน้ากันทีหนึ่งอะ <laughs> บอกเลยผมโคตรเซียน คือจังหวะทำพิงไม่ได้เฉยผมไม่ได้แบบมีทุกวิธีเลยหรอกแค่กดตีมันส่งไปกันแหละเซิร์ฟปั่นอยู่ไหนกันวะเนี่ย ไม่เจอเลย นั่นอยู่แถวบ้านเล็กปะเนี่ย ไม่งั้นเรือเล็กอะปะเราดูเล็กกันเนาะ โอ้โหนี่ไงสวัสดีเนี้ย เราเจอกันแต่ต้นเกมนะ ทำงี้ไม่ได้เพื่อน เฮ้ยผมโดนติดอะไรวะเนี่ยถามจริง เอ๊ะ คนปั่นไหม นี่ไงมีคนปั่นอย่างนู้นฮะ อะไรคนปั่นดีกว่าพี่เครื่องระเบิดเฉย เอ้ยที่แบบโคตรโลกอะ อะไรวะเนี่ยเพื่อน เอ่อจะไปกระทืบกล้องก่อนได้ครับยังไม่อะไล่ก่อน ไล่มันๆก่อนเนาะ ไอ้ยูนี่บนหน้าต่างกันเป็น ถือว่าเป็นที่แก้เลทที่โคตรง่ายนะก็แค่ หาหน้าต่างเล่นอะ แค่นั้นก็โอเคละไอ้เครื่องเรือระเบิด เอาดิมา <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเครื่องก่อนนะ ไอ้โอ้โหคนนั้นมีคนปั่นต่อ เขาน่าจะแบบสื่อสารกันดีมากเลยนะคือ ไม่เอาไม่เอาไล่เครื่องดีกว่า ถ่วงเครื่องกันเหรอ ปรับสักอย่าง ข้างล่างนี่เสียไม้ไปนะ บนปะเนี่ยเดี๋ยววิ่งฉีก เฮ้ยวิ่งบนต่อ ไอ้นี่มันวนเป็นนี่มันวนเป็น โดดลงล่างวะ โดดฟาดไปก่อนละกัน จะวิ่งฉีกเพื่อน แมทเทปข้างหน้าไม่มีไม้นะเพื่อนจะวิ่งฉีกไปจริงเหรอ เพื่อนไม่บอกเลยไงว่าไม้ไปแล้ว นี่ไง หน้าต่างไหมทันได้อย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โห สุดเกิน เขาวิ่งแบบตีโค้งกันได้เลยเหรอผมไม่เคยทำได้เลย ไอ้นี่มันเสียนมาข้างล่างเรือก็ไม่มีไม้แล้วฮะ มาเพื่อนมา น่าไม่ปั่นเรือเล็กกันฮะไม่แปลกใจแล้วว่าที่เคยปั่นไฟกันเร็วอะ เป็นอย่างว่าแรงสูงเมืองไทยเป็น ดินแดนสันธยา ที่คุณจะเจอแบบจะไปชีเอเลี่ยนที่แบบจุกลมคมกิบ ปั่นไฟกันไปเหมือนแบบเกิดมาไม่เคยปั่นกันเฮ้ยโอ้โห ยอดว่ะ ทันปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไว้ผมไม่เคยเจอหน้าเขาเลยเนี่ย เกินเพื่อนเกิน เครื่องเนาะ ปั่นได้โคตรเยอะ เอ๊ะอื่นคนปั่นไหม เปิดทำงานนะ ไม่ไม่มีใครปั่นที่ไหนเลย ไล่เดี๋ยวไปมั่งดีกว่าจริงๆมันต้องรีบซ้ำแบบเป็นคนๆให้ตายก่อนนะอุ้ยเดินติดอีกแยะ อย่างเช่นเนวกันเนี่ยเจ๊เพื่อนไหนละรอลงไม้วะ ไอ้ลงไม้เลย <laughs> มีผมไม่วนอะไรทั้งนั้น เขาหิ้วไปนะเข้าทางผมละเขาไม่มีแทงหลังแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งฉีกหมาเขาวิ่งฉีกอย่างนี้ก็สวยนะ ข้างหน้าเป็นเรือเล็กวิ่งดักหน้าก่อนดักหน้าปากซอยก่อนที่เชียววะ โอเค คนนี้ตายแล้วฮะคนนี้มั่งดีกว่า เมื่อกี้เรือข้างหลังผมระเบิดเลยนะเป็นเครื่องระเบิดแต่ว่าดูๆไปมันก็โอเคนะ ในบางกรณีนะ ไอ้เพื่อนโหจะเอาสุดจริงเด้ ขอฟาดหลังก่อนทิ้งได้ไหม มันไส้อะให้เขาเจ็บเล่นไปก่อน เช กระทืบเครื่องไปเลยมา ใจร้อนนะวัยรุ่นใจร้อน เอ้ยมีคนขึ้นเรือใหญ่ คนนี้มีคนไปบ้านไหมไม่มีใครเนี่ยคนนี้ นั่นเป็นแนนซี่แหละ ได้ยินเสียงเจ็บอยู่เลย ข้างหน้าไม่มีไม้นะเพื่อนจะวนคิดดีๆนะ แต่ยาก ไม่ทันเอาอะไรไปทัน เอ๊ะอุ้มเลยอะแล้วก็เอาป๊อปไปกระทืบเครื่องเรือใหญ่เนาะ น่าจะเป็นแต่ไว้อะไม่ก็เอดีขึ้นไปปั่นเหลือแค่สองคนนั่นแหละจะเหลือแค่อีกอะ เฮ้ยเห็นอะไรแบบ ไม่ใช่เป็น เครื่องระดับสองเองมองกันผ่านนึกว่าแบบเซอร์ที่กองพยาบาลที่ตาย เฮ้ยไม่เจอใครเลยเอ๋เพื่อนโอ้โหเรือเล็กเฮ้ยตายได้ไงวะเนี่ยผมไม่เห็นเฉยน่าจะเป็นเซอร์จริงๆแหละคือคิดว่าเป็น เครื่องประดับเฉย จะส่องไฟอะไม่ทันได้อย่างเงี้ย เกินโคตรฝืน วิธีแก้พวกเอาไปถ่ายมาจีเราอะก็เอาออกเฟสไวมานะเขามาส่องไม่ทันหรอก เอ๊ะนี่ผมทันนะเนี่ย แต่ยาก โอเคหนึ่งเครื่องกับสามคนคนที่เพิ่งเฟสแรก มันยังพอคุมเกมได้ไง คือ <laughs> เดเลสสักอย่างอะ ตัวมันวิ่งไวคุมเกมไวอยู่แล้วถ้าเล่นแบบคมๆหน่อยนะ อีกอย่างตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแบบได้ปั่นไฟกันดีๆอะ เฮ้ยเพื่อนนี่ไอ้ดูดิไม่เจอกันนานเลย มาเพื่อนมา ไม่รู้แนนซี่ไปไหนนะแต่คิดว่าไปช่วยเพื่อนแหละ โอ้โหคนที่แบบวิ่งฉี่อย่างเดียว ถามจริงเจอเลทแต่ไม่วนเนี่ยนะวิ่งฉี่คือนี่แบบคิดผิดมากอะ ข้างในไม้อยู่ แต่ยากเลย ไม่ทันเพื่อน ตายยากเข้าไม้สิตายยากออกไม้ทำไมล่ะ
<laughs> Yeah, boy.
ไอ้หลุมก็เล็กโอ้โหเจอหลุมเลยสวยเลยฮะคือตอนนี้ผมเจอใครผมไม่สนแล้วผมคันแขวนไปแล้วไม่ได้กลัวแบบใครจะลงหลุมแล้วฮะ แนนซี่ก็น่าจะตายแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ regroup ไหม น่าจะต้อง regroup นะ เดวินโหไม่เจอ ไม่อยู่เลย ไอ้ยังไงเป็นเครื่องนั้น เห็นไหมคือ perk ผมยังอยู่เลย perk ชาร์จเกินขีดคือมาแตะแล้วระเบิดอะ ดีเพื่อนนี่ก็จะจี่ให้ได้ใช่ไหมหรือว่าไง เขาไม่มีแทงหลังนะเขาแตะเครื่องไปแล้ว อิ สุด เป็นการตายากที่แบบโคตรน่าทึ่ง ฟาดหลังไปกัน หมดจะโชว์รอบหนึ่งอะเทไป อุ้มไปเลยเขาแตะเครื่องไปแล้วคนนี้เฟสสองเนาะ ผมไม่เคยแบบหาครั้งแรกเลย นี่ไง ก็ไปดักรอตรงหลุมเนาะแนนซี่จะช่วยปะขึ้นที่สูงรอดูก่อนมองซ้ายมองขวาเนาะไม่เยอะเลย ให้ตายไปตายปะเนี่ย คิดว่าให้ไปตายจริงๆแล้วนี่ไปตายยืนตรงหลุมไปนะ นี่ไง เราจะมารอแบบ
Yeah, boy.
รอรับแนนซี่กันนะแบบให้เขาแบบเจอหลุมแล้วดีใจแป๊บเดียวแล้วแบบ <laughs> นี่ไงเพื่อน <laughs> สวัสดี สวัสดีเพื่อน ไม่ยอมเป็นไงความสิ้นมาตุกินเป็นอย่างนี้เองใช่ไหม <laughs> มันจะช่วยหน่อยชวบ ลงไม้เลย กดตีก็จบละไม่ผมไม่ยอมไม่ต้องวางของผมไม่ยอมเพื่อน ทีว่านายแบบ ปั่นฟงปั่นไฟไม่เคยจะแบบเมตตาผีว่าร้องขอผีเมตตาคือมันเกินไปปะเนี่ยโอเคแขวนไว้ก่อนเนาะ ก็ จีจีเลยละกัน <sighs> เท่จังเลย <laughs> โอเคครับ จีจีผม มาฮะ รอบที่ด่านของน้องลินเนี่ย ผมว่าก็โอเคอยู่นะด่านมัน ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ถ้าผมไปตีเซอร์ลมแถวบ้านใหญ่น่าจะได้แบบระเบิดทีแบบตุ้มตามตุ้มตามตอนนั้นขึ้นที่คอเด็ด เอ เอฟ เค เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย พับจอเล่น Facebook ใช่ไหม <laughs> คือกลับมาทีแบบเจอผีแล้วไงผมว่าผมกรีดลั่นบ้านเนี่ยเจอจังหวะนี้ไป นี่ไงอันนี้มันอยากจุ๊ โหนี่อะไรคือเกิดเหมือนได้จุ่มเครื่องอะไรมากันเถอะใจเย็นเพื่อน เปิดไปกัน เอ๋นี่ที่วันนี้มันเซียน เจ้าตัวเซียนตายยากไปก่อน เครื่องระเบิดไปก่อนเอ๊ะ ไม่น่ามีคนรอลงไม้หรอก มีก็ลงไม่ทันหรอก เห็นปะบอกแล้วตัวเรามันไม่ได้แบบชิดไม้ขนาดนั้น พี่ตายยากเลยว่ะเดออนเจ็บตายยากแล้วฮะ โคตรสวย ไล่เดออนต่อเลยฮะ คอเด็ดช่างมันไม่ใช่คอเด็ดเม็กช่างมันนะคนนี้ใส่ตายอีกแล้วมาเพื่อนมา ก็โดนไปก่อนละกัน <laughs> ได้แบบสองคนในเวลาสั้นอะแล้วก็แบบเจ็บสามด้วย โคตรสุด เฮ้ยห้องวีมันต้องลงแล้วขี้เกียจยังไงเราก็แบบไม่ได้เฝ้าอยู่แล้วห้องวงห้องวีอะโอ้โหผมไม่ได้ใช้ป๊อปเลย คือเครื่องนั้นมัน มันติดระเบิดอยู่อะกระทืบไม่ได้อะ เฮ้ยนี่แตะเครื่องไม่มีแทงหลังนะอย่างเงี้ย เฮ้ยเครื่องระเบิดไปก่อนอะ เฮ้ยไม่ได้ใช้ป๊อปเลยว่ะ เดี๋ยวนะเพื่อน นี่ไงโอ้โหเราลงไม้เลย <laughs> อันนี้ยินมองหน้าหาเรื่องใช่ไหมเนี่ยหรือว่าอะไรเฮ้ยแตะเครื่องได้ป๊อปกระทืบต่อเลยเครื่องดับเลยนะ มีเครื่องระเบิดไหมถ้ามีคือมีคนปั่นอ่ะนี่ไงมีคนปั่นอยู่เครื่องนู้นเนี่ย โคตรสวย ไม่มีไม้ด้วยเพื่อนลายเนี่ย หนีนี่มันวนลมคมกิบไว้คนเนี้ย <laughs> เขาเด็ดไปปั่นอยู่ไกลโคตรเลยไม่มีใครช่วยลีออนนะตอนเนี้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็น perk นะผมอะ perk ของด็อกเตอร์ที่ว่าถ้ามีคนมาแตะเครื่องจะ ระเบิด เฮ้ยมีใครมาช่วยลีออนยัง น่าจะมานะ มาปะเนี่ย เฮ้ย ไม่มาเขาจะเอาเครื่องให้เสร็จอะเครื่องนี้ปะจำไม่ได้อะเฮ้ยโอ้โหมาละไวเกิน คือผมไม่เห็นรอยเท้าได้ไงวะเนี่ย นั่นอะไรวะเนี่ยลีออนปะ คนเนี้ยไม่ใช่เอาลีออนต่อเลย โอเคไล่เขาเด็ดต่อเนาะคิดว่าไม่น่ามีใครรู้เองละ ใช่เพื่อนปะเนี่ย ไม่คนนี้วิ่งยาว เฮ้ยไม่มาช่วยเพื่อนแล้ววิ่งแบบโค้งๆหมดเลยจะเอ๋เพื่อน ในมือนั่นถืออะไรวะเนี่ยถามจริง ไม่ใช่ถืออะไรสักอย่างนึกว่ากุญแจเฮ้ยโอ้โหนี่มัน จุกลมคมกิบไปละ วนต่อไหม น้ำไม้นี่ไงเฮ้ยมีลูกเองเรียกลุกเองเฉยอะไรวะน่ะ เอ๊ะนี่ระเบิดอะน่าจะมาช่วยเพื่อนปะเนี่ย ผมไม่ยอมอะมานี่ไงมาดึงเพื่อนเพลินๆเลย ลีออนกดแต่ <laughs> เอ๊ยยังปั่นเลยคงไม่มีใครรู้เองนะฮะตอนนี้ ถ้ามีคนลุกไปนานแล้วเฮ้ยนี่ไงข้อเด็ดโอ้โห โดดแล้วต่างเงียบไม่ได้เลยเพื่อนโดดกลับปะ วันนี้มันเซียนอยู่แล้วนี่ไง จะจิตวิทยาผมวะ แต่ยากนะคนเนี้ยแต่ยาก พี่โอเค ก็เก็บเสียชิวๆไปก่อนเนาะ <laughs> ทำไมเกมนี้มันไวอย่างงี้วะเนี่ยก็โอเค ก็ไล่แขวนไป สวัสดีลีออนไม่มีแทงหลังกันนะแต่เพื่อนไปละแต่ตอนนี้ติดปัญหาตอนที่คือผมจำไม่ได้ว่าโคเด็ดคนนั้นล้มไหนอะตรงไม้นี่ปะ น่าจะตรงไม้ข้างหน้าเนี่ยเป็น ไม่รู้มันเรียกแมทเทพได้ปะนะแต่มัน เป็นแมทอะไรไม่รู้อะนี่ไงโหคนนี้แบบโดนตีคนแรกเลยแต่เขาแบบเนียนปั่นโคตรไกลเลยโอเคปล่อยตายทีละคนละนี่ไงโอ้โหนั่งอยู่นี่ แต่แถวนี้มีเสานะคือถ้าเขาแบบมีดิ้นแรงหรือว่าอะไรนี่คือผมเฮ้ยนี่ไงเสาใกล้อยู่นึกว่าจะมีแต่ห้องวีแหละถ้ามีห้องวีนี่คือไม่ทันอะลงไปนี่คือแบบหลุดแน่นอนอะแต่ตอนนี้ผมโชคดีตรงที่คือไม่มีใครแบบดิ้นหลุดฮุกสักคนอะ <laughs> ดีนะตอนที่ผมไม่ได้เอาแบบ add-on สีม่วงเลยมาคือแค่ add-on เขียวอะไม่งั้นนี่แบบ เสียดายแย่ <laughs> โอเคก็ จี จี แล้วกัน <laughs> แต้มแต่ละคนไม่ถึงหมื่นเลยผมรังแคเขาไปเนี่ยโอเค จี จี ผมโอเค ตอนนี้ด่านลงเหล็กเนาะ โอเคมาด่านนี้ไล่มันนะ แต่ถ้าเขาจูคมกันก็ไม่น่ามันนะเพราะว่าจุดเล่นโคตรเยอะไม้ก็เยอะด้วยนี่ไงลีออนกำลังเดินแบบเพลินๆเลย คือผมก็ไม่แปลกใจตรงที่แบบ แต่ช่วงนี้จะไปแบบคนเล่นเลทเยอะหน่อยอะ ก็อย่างว่าลีตัวมันแบบ ล่องหนด้วยแล้วก็ วิ่งหาคนโคตรจะง่ายอะเอ้ยเราไม้เลยอะเพื่อนโคตรเซียน ไอ้นี่มันหามาเล่นได้เรื่อยๆ แบบมันหาก็เล่นได้เรื่อยๆเลย นี่ไงลีออนจะเข้าบ้านใหญ่ว่ะ บ้านใหญ่มันไม่ค่อยมีจุดเล่นเลยมีแค่หน้าต่างบานเดียวอะแล้วก็จะวิ่งขึ้นข้างบนนี่คือแบบโคตรคิดผิด ไอ้นี่วิ่งยาว แต่ยังไหมคนนี้ โอเคไม่น่ามีหรอกไม่มีใครปั่นอยู่ไกลด้วยก็แขวนก่อนเลยแล้วกันนะน่าจะปั่นอยู่แถวบ้านเล็กอะ เพราะผมเกิดกลางแมปเนาะมันไม่รู้ว่าใครเกิดไหนแน่ โอเคดิ่งหาก่อนนะ คือเสร็จเครื่องหนึ่งปะเนี่ยนั่นไงว่าจริงด้วย ก็ไม่แปลกใจอะไรเซอร์อยู่นี้ปั่นไฟกันสุดใจอยู่ละวิ่งอ้อมซ้ายขวาเพื่อน นี่ผมไม่เห็นรอยเท้าอะไรไงเจอละ วิ่งเลาะ แอล ที เป็นเพลินเลยวะนี่ใครเนี่ยยูจินวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นแบบขาวๆหางตานี่ไงจริงด้วยอะ พุ่งตีเลยเนาะเราพุ่งไกลอยู่ละ เอ๊ะนี่ลงไม้เลยโคตรโลก เอ๊ะเขาก็ถือไม้ก่อนเนาะ นี่ใครปั่นไฟอยู่ไหนวะเนี่ยเครื่องนี้ปะ เฮ้ยไม่มีใครปั่นไฟเลย ให้ตาย นี่ไงมีคนปั่นกระทืบก่อนเลยป๊อปสักอย่างอะ ยังพอเหลืออยู่เนาะ เฮ้ยคนนั้นจะ วิ่งขึ้นชั้นบนไม่ทันนะเพื่อนวิ่งไล่เนี่ย นอกจากจะมีตายากอะตายากทันอยู่อะจิงจกลองเลยตรงนี้วะเนี่ยเจ๊เพื่อน บาลานซ์ ฟาดหัวไปกัน โอเคเครื่องข้างระเบิดเนาะ โอเคเพื่อนไม่มีใครเลย โอเคลงห้องวีเลยตาเนี้ย <laughs> ไม่ขี้เกียจตามเมื่อกี้แล้วแต่เอาจริงลงไปก็นั้นนะคือผมไม่ได้คุมโซนแถวนี้แล้วอะ เฮ้ยมีมีคนแตกขนาดนั้นระเบิดเลยเห็นปะ คือมันจะแบบ จะไปเช็คโคตรยากอะมันจะขึ้นมาแบบนิดเดียวอะเฮ้ยรอยเท้าหาย เดินหนีไปไหนเพื่อนนี่รอยเท้าหายจริงจังเลยเนี่ย คือไม่ได้เอาพัฒนาทั่วทิศมาด้วยเนี่ยเฮ้ยมีคนปั่นโอ้โหลีออนคุณเคนเนดี เกินนะเพื่อนเกินเกินเกิน มันจะรีบปั่นอะไรขนาดนั้นโอเคทุกเครื่องเลยเนาะ คือ perk ชาร์จเกินขีดอะมันได้เรื่อยอะมันไม่มี cooldown อะกระทืบกี่เครื่องก็ตามนั้นอะปั่นยากทุกเครื่องอะ โหนี่วิ่งยาวเลยว่ะ นี่จะไอคนที่จุกเป็นมันเนี่ยคือเขาวิ่งแบบยาวแบบไม่มองลงมองหลังเลยขนาดนั้นอะ ดูดิเขาตีโค้งกว้างด้วยนะ โอเค นี่ไงมีคนปั่นอยู่บ้านใหญ่ ไม่ปั่นก็ฮิวอะระเบิดตอนนั้นอะ จิ้งจกลองอย่างเงี้ยนั่นเลยเดี๋ยวคือ มาอัดเอาตอนดึกๆนี่คือแบบมีปัญหากับจิ้งจกด้วยไง หิวเงียบดิอะไรวะเนี่ยเจ๊เป็นน่าจะปั่นบ้านใหญ่เหมือนเดิมนะ นี่ไงโหเครื่องใกล้ เสร็จละโอเคกระทืบเลยฮะ แต่จะว่าไปตอนนี้ผมไม่เจอหน้าเมกเลยเนี่ยไม่รู้ไป เอ เอฟ เค หรือไปเนียนอยู่ไหนจีนรู้ไหมปะ แม้แค่นี้ผมได้นะ จะวนเหรอแค่นี้ก็จะวนใช่ไหม <laughs> ยูจีนนี่คือจะวนเครื่องบนเดียวเลยอะคือผมไม่เข้าใจศาสตร์กระบวนของเขามาก จะถามวนได้ไหมคือวนได้อะแต่มันแค่รอบเดียวอะ มีทันนะเนี่ย โอเค ก็กระทืบไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยว เป็นการแบบตัดกำลังเองไอ้เครื่องข้างล่างนั่นคือก็ระเบิดรัวๆไม่แบบไม่จบไม่สิ้นนาทีอะ โอ้โหเฟิงหมินเกินว่ะมันน่าจะระเบิดเพราะเฟิงหมินไปแตะเครื่องนะเพราะเป็นชาติเกินขีดผม โอเค ผมก็กระทืบต่อไอ้เครื่องดับไปเลย ไอ้วิ่งส่วนข้างบนเฉย กระทืบไปเลย ใครมาแตะก็คือแบบ ผมทำเป็นไม่เห็นกันนะวิ่งไปไกลก่อน เดี๋ยวเขาลงมาใช่ปะ เจ๊นี่ไง <laughs> พวกนี้มันแบบโซเซียนกัน คือแบบเสื้อแบบ เขียวอือขนาดนั้นคือไม่เห็นก็บ้าละ เอ้าไม่โดนหน้าต่างเลย โอเคอะไรต่อเลย จริงๆเราควรดักด้านล่างนะถ้าเซอร์วิ่งไล่นี้กันเนี่ย ไม่มีไม้แล้วเพื่อน เอ้ยผมพุ่งโคตรไกลเมื่อกี้ผมเมกป่ะเนี่ยแบบ จริงด้วยฮะ ไล่เมกต่อกันเนาะกระจายความเจ็บปวดก่อน ไม่ใช่เฮ้ยเมกจริงด้วยไม่แต่งตัวเหมือนคอเด็ดอย่างเงี้ยวะเนี่ย <laughs> เย้โดนฟ้าหลามไปก่อนนะ แล้วก็กลับไปอุ้มเมก ไม่ใช่เมกโคเด็ดไม่ใช่ เฟิงหมินโอ้ยทำไมพูดไปถึงถูกเนี่ยเมาอะไรไม่ได้ถามจริง เล่นตอนดึกแล้วแบบเปิดใจเอ้ยลีออนโอ้โหคนนี้ก็ปล่อยตายน่าจะท้อแท้แล้วผมว่า ผมไม่ได้เฝ้าเลยเนี่ยก็ ตีแบบไหลอย่างเงี้ยแต่เขาแบบท้อไปแล้ว เอ้ยไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าตัดกำลังไปเฮ้ยโอ้โหเอาเมกมากดีกว่าไม่เอาลีออนละสงสาร ต่างไหมต่าง พวกนี้มันเซียนอยู่แล้ว น่าจะเข้าไม่ทันนะผมไม่น่าทันนะหลอกไฟก่อน นี่พวกนี้มันเซียนเชิงมันหนา หน้าต่างรอบอะ ไม่อยู่ที่เดิมพี่โดดไปละ คือผมได้ยินเสียงเหมือนเขาแบบพยายามจะเดินย้อนมา ไม่ให้โดดอะไม่ให้โดดอะดิ <laughs> โหมันถึงได้ไงวะเนี่ยปลายมีดเฉยคือผม ใส่ขวานได้มาคือมันเพิ่ม hitbox ในการฟันล่ะ <laughs> อะไรมันระเบิดบุ้มบัมบุ้มบัมนะวะเนี่ย ฮิวระเบิดหรือไงเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าผมเจอตีหัดเล่นอย่างไรแต่แบบ ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบกันอะ โอเคติดไหม เฮ้ยสุดยอดฮิวเสร็จด้วย เอ้ยมาออริออนมั่งนะ เขาวิ่งเล่นนานพอละ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมีวนด้วยวิ่งยาวเลยคนนี้ จากซ้ายขวาไป เฮ้ยมาเพื่อนมา ไปช่วยเพื่อนไป แบบน้ำใจดีงามอะไรเงี้ย <laughs> แต่ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้แบบ perk ครบอะไรเลยเนี่ยเพราะว่า เขาไม่ค่อยปั่นไฟกันดีๆกันเนี่ย เอ้ยอุ้มเลยคนนี้ตายแล้วเนาะ จริงไปเนี่ยจำไม่ได้ โอเคตายแล้ว นี่ก็ไล่เมกต่อเลยไอ้พวกนี้ ไม่ตายยากนะคนเนี้ย อีหลอกไฟคมจัดว่ะ <laughs> งั้นชมตัวเองก็มา หาเฟิงต่อเลยฮะไม่รู้ว่าอยู่ไหนด้วยฮะ เจ๊เพื่อน นี่มันเนี่ยไม่ใช่ ผมหลอนอะไรวะเนี่ยอ๋ออุ๊ยโอ้โห ผมหลอนจริงกันแหละคือเดินแบบมั่วๆเลยตอนนี้ผมอะเอ๊ะพังมงพังไม้กันเนาะฟังตรงความแต้มอะ คือแต้มเราก็ไม่ได้เยอะเลยขนาดนั้นนะคือมีคนปล่อยตายอะแต้มมันก็จะหายไปแบบสองถึงสามพันเลยมั้งเนี่ยเฮ้ยเฟิงหมิงคนนี้สายเนียนแบบเนียนจริงจังเลยเนี่ย หาไม่เจอเดี๋ยวลองขึ้นเนินหาดูก่อนนะเผื่อแบบจะเจอคนแบบ เป็นงูเลื้อยลงเลื้อยมาแถวนี้ นี่ไงเจอแล้วเขาเนียนอยู่กลางแมปโคตรนานอะ โอเคเพื่อนนี่ไงกำลังโดดเข้ามาเทแบบ เนียนๆเลย ดึงเพื่อนปะเฮ้ยดึงเลย ไม้โอ้โหไม่ไม่ลงไม้นะ ให้เขาเจ็บไปก่อนเนาะแต่แต่เขามีกล่องพยาบาลอะเขาก็หนีไปฮิวได้อะ ไม่รู้เป็นกล่องพยาบาลแบบแอนออนจัดเต็มมันนะแต่ก็ ไม่รู้แหละแต่เขามีอันนี้ก็มีเหมือนกัน มีแม่คอมโบว่ะ เฮ้ยโหทำไมผมเล่นเซิร์ฟไม่เจออย่างงี้บ้างวะเนี่ยคือแมท แอล ที กับแมทเทพ combo กันอย่างเงี้ย เจ๊เฮ้ยไม่โดดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปทันเอาอะไรไปทันล่ะถามจริง <laughs> โอเคเพื่อนมา เรามาต่อกันยกสองอะ เห็นปะคือเฟิงหมินก็แบบแป๊บๆก็ฮิวเสร็จละนี่รอยเท้าใครเนี่ยรอยเท้าเฟิง ใจเย็นสูไม่ให้ออกเฮ้ยออกได้ไงวะเนี่ย เจ็ดจุดสองเฮ้ย ไล่เฟิงมาดีกว่าเฟิงนี้น่าจะ เฟสสองอะ โถโดดหน้าต่าง หน้าต่างอีกรอบไหม เออถ้าไม่มีไม้เลยเพื่อน มีพวกแทะไปละ <laughs> เจ๊เพื่อนหน้าต่างไหมโอ้โหแต่ยากเลยวะ ง้างหลอกแค่นี้กดเลยอะ โอเคก็ โดนแขวนแล้วกัน เฮ้ย ทำไมไม่เดี๋ยวคนเป็นเนียนหิวไม่ได้ถามจริงอะเอ๊ะ กระเทือนกันฟาร์มตรงฟาร์มแต้มอุ้ยอยู่ไปกระทืบเฉย นี่ไงผมจะเมกละ เขาวิ่งออกมาเล็กมา ชื่อผมปล่อยเขาช่วยกันก่อนเนาะ ให้เขาแบบมีตรงมีแต้มเล่นก่อนใจดีอะ มาเพื่อนมา พี่โห มันเป็นแพ้คอมโบโคตรเกลียดอะเดี๋ยวเดี๋ยวสองและสามน้ำตาลติดกันอย่างเงี้ย หลอกไฟอะนี่ไง โดดสั้นอย่างนี้ก็โดนฟาดด้วยกัน บ้านเล็กปะ <laughs> ต้องเข้าบ้านเล็กแล้ว เอ๊ะหลอกไฟฮะชุบหนีอย่าพวกนี้มันเซียนไปโดดทันได้ยังไงวะเนี่ย คนนี้เขาเชิงหนาเนี่ยคือเขาแบบหลงไฟผมหลายรอบมากอะ
เยี่ยนฉันอีกซิถ้ามันจำเป็น
ที่ลงมา คือแบบ เกลียดมากพวกยืนรอลงไม้ ถามจริงนี่คือแบบจะกะตันหน้าใช่ไหม พี่โอ้เดินติดถังเหรอให้ตาย เราไปจับว่ะ มันจะพุ่งตีรอบหนึ่งอะมา นี่มันเซียนคนนี้มันเซียน คนนี้มันเซียนมันเซียนอะไรตอนนี้เราเพื่อนมันสายไปแล้วเดินติดด้วยนะเขาเขาเดินติดไม้อะโอเคอุ้มเลยฮะ คนที่เพิ่งเฟสสองเนาะแขวนได้แค่รอบเดียวเอง โอ้โหเสาเดียวไปละ โอ้ยน้องกระโปรงบังหน้า กระโปรงอะไรจะยาวขนาดนั้นดูดิผมใส่หน้านี่คือแบบกระโปรงบังหน้าบังตาหมดเฮ้ยเห็นฟงหมินเนียนอยู่ตรงแทงฮะ นี่แบบยอมันเผิดเลย โอเคจุดเครื่องกันเนาะ เอ๋เพื่อน ลืมนี่ป่ะ เจ๋โหไม่ แต่เขาย่อยแถวเนี้ย นี่ไงกำลังไปช่วยเพื่อนเพื่อนเลย เอ๊ะผมว่าผมปล่อยเขาวิ่งเล่นนานพอละ เริ่มเบื่อละคือแบบ คลิปมันจะกินเวลาไปเลยนี่บรถามอะ ไปะ บรถาม เอ๊ะปล่อยเขาไปเสียเวลาฮิวกันเนาะ เจ๊เพื่อน มีคนที่วิ่งยาวเลยวะ อยู่นะอยู่เลยนะ ออกไปละฮี่มาเพื่อนมา จับหลังไว้ก่อน โอเค โอ้โหนี่ห้องวีไปเนี่ยไม่ใช่ วิ่งอย่างไกล แม็กจะไปฮิวปะ คิดว่าเขาน่าจะไปเนียนฮิวนะ คือมีกล่องพยาบาลอยู่เหมือนกัน ไปเนียนฮิวอยู่ไหนเพื่อน นี่ไงเห็นละ โอ้โหนึกว่ามีเข้าตู้แล้วฮิวคือแบบตกใจหมด จะเจอหลุมปะเนี่ย ไม่ไม่ให้เข้าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโหตายยากโคตรสวยพอดี หลอกไฟฮะ ยาวป่ะคนนี้ไอ้ยยาวไม่ยาวอยู่นี่ เอาอะไรไปยาวล่ะ ไม้มันมาแถวนี้ไม่เหลือไม้นะมีปลวกแท้หมดละ ตายยากก็เสียแล้วด้วย <laughs> แขวนเลยละกันโอเคน้อง ขึ้นเสาไปกันคือโซนนี้ไม่มีหลุมแน่นอนอ่ะคือผมไม่ได้ยินเสียงเลย น่าจะโซนแหงมาเนี่ย คือแบบปั่นเหลือสามเครื่องนี่แบบหลุมแม่งสุ่มเกิดอะไม่รู้อยู่ไหนด้วย ไม่น่าหาเจอนะ เฮ้ยไม่เป็นไรเนาะวิ่งเดินติดอะไรวะเนี่ย <laughs> คือไม่ว่า skin ไหนคือ เขาก็ไม่เคยให้ The Wraith ได้ถือมันออกมานอกด่าน อย่างชอบเลยวะ <laughs> โอเคเจอตีเหล็กม่วงเลย อะไรวะเนี่ยคือช่างมันไหนจีจีเนาะ ขอบคุณที่ดูครับผม